พญานาคประวัติมีความเป็นมาอย่างไร มีตัวจริงหรือไม่ วันนี้เรามีเรื่องเล่าพญานาค สัตว์ในตำนานที่หลายๆ คนในเมืองไทยนั้นยังคงหาคำตอบกันไม่ได้มาให้รับฟังกันนะครับ ตอนนี้ร้าน Fairy Nail by ก้อยเปิดให้บริการแล้วนะครับ ร้านอยู่ในห้างตะวันนาสาขาบางกะปิใกล้กับเดอะมอลล์บางกะปิ คุณสุภาพสตรีที่ชื่นชอบการทำเล็บ ทาสีเล็บ ทาสีเจล เพ้นเล็บ ต่อเล็บ กับช่างผู้มีประสบการณ์ สามารถเข้ามาใช้บริการได้แล้วครับ โทรสอบถามเข้ามาที่ร้านได้เลยครับ ทาเล็บดี สีเล็บสวยต้องร้าน Fairy Nail by ก้อย พูดถึงเรื่องราวของพญานาคสัตว์ในตำนานแล้วเนี่ย เชื่อได้ว่าหลายคนคงคุ้นชื่อจากเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นรอยพญานาคปรากฏอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงมีการนำมาสร้างเป็นละคร เพื่อความบันเทิงเรียกได้ว่าเป็นความเชื่อที่สั่งสมมานาน บางครั้งจึงทำให้หลายคนอยากรู้ว่าพญานาคเนี่ยมีจริงหรือไม่ และตำนานที่มีมาแต่โบราณเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งวันนี้ทางเราก็ได้ทำข้อมูลครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคมาให้ผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ นาคหรือพญานาคที่พวกเราเรียกกันนั้น มีลักษณะก็คือเป็นงูใหญ่มีหงอน สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ และความมีวาสนา นาคนั้นยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล นาคเป็นเทพแห่งท้องน้ำ บางแห่งก็ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้า ตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมีความเก่าแก่มาก ดูท่าว่าจะเก่าแก่กว่าพุทธศาสนาเสียอีก ตำนานพญานาคมีต้นกำเนิดมาจากอินเดียใต้ ด้วยเหตุจากภูมิประเทศทางอินเดียใต้เป็นป่าเขาจึงทำให้มีงูชุกชุม และด้วยเหตุที่งูนั้นลักษณะทางกายภาพคือมีพิษร้ายแรงนะครับ งูจึงเป็นสัตว์ที่มนุษย์ให้การนับถือว่ามีอำนาจ ชาวอินเดียใต้จึงนับถืองูเป็นสัตว์เทวะชนิดหนึ่ง ในตำนานเทพนิยายต่างๆ และตำนานพื้นบ้าน บ้างก็ว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์เลยนะครับ มีความเชื่อเรื่องพญานาคแพร่หลายในภูมิภาคต่างๆ ทั่วทวีปเอเชีย โดยเรียกชื่อต่างๆกันไปครับ ทางด้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ยังมีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อกันว่าเคยมีคนเคยพบรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษาด้วย โดยจะมีลักษณะคล้ายรอยของงูขนาดใหญ่ และเมื่อไปเล่นน้ำในแม่น้ำโขง ควรยกมือไหว้เพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือพญานาคลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่ มีหงอนสีทองและตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลามีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ หรือบ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญนะครับ คือนาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียวเท่านั้น แต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมี3เศียร 5เศียร 7เศียร และ9เศียร นาคจำพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากอนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ อนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมา มีความยาวไม่สิ้นสุด มีพันศีรษะ พญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และจากไข่ มีอิทธิฤทธิ์บันดาลสามารถให้เกิดคุณและโทษได้ พญานาคถือว่าเป็นเจ้าแห่งงู แต่ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ครับ แต่ก็จัดว่าอยู่ฝ่ายสุคติภูมิ อยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา พญานาคแบ่งออกเป็น4ตระกูลใหญ่ๆได้ดังนี้ครับ 1. ตระกูลวิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทอง 2. ตระกูลเอราปถะพญานาคตระกูลสีเขียว 3. ตระกูลฉัพพยาปุตตะพญานาคตระกูลสีรุ้ง 4. ตระกูลกันหาโคตมะพญานาคตระกูลสีดำ และพญานาคสามารถเกิดได้4แบบดังนี้ แบบที่1เกิดแบบโอปาปติกะเกิดแล้วโตทันที แบบที่2เกิดแบบสังเสทชะเกิดจากเหงื่อไคลสิ่งหมักหมม แบบที่3เกิดแบบชลาพุชะเกิดจากครรภ์ แบบที่4เกิดแบบอัณฑชะเกิดจากไข่ พญานาคชั้นสูงเกิดแบบโอปาปติกะ แบบชนชั้นปกครอง ที่อยู่ของพญานาคมีตั้งแต่ในแม่น้ำ หนอง คลอง บึงต่างๆ ในอากาศ จนไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พวกพญานาคอยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักษ์ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาด้านทิศตะวันตก เหตุที่มาเกิดเป็นพญานาคเพราะทำบุญเจือด้วยราคะ พญานาคในตำนานของฝรั่งหรือชาวตะวันตกถือว่าเป็นตัวแทนของกิเลสความชั่วร้าย ซึ่งตรงข้ามกับชาวตะวันออกที่ถือว่างูใหญ่พญานาค มังกร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังอำนาจ โดยชาวฮินดูถือว่าพญานาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆ เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ เช่นอนันตนาคราชที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ คุณลักษณะและคุณสมบัติของพญานาคนั้น เราสามารถแบ่งออกได้ดังนี้ครับ 1. พญานาคงูใหญ่มีหงอน ลักษณะแห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา และบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีล บำเพ็ญภาวนา ศรัทธาในพุทธศาสนา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราจะพบเห็นเป็นรูปปั้นหน้าโบสถ์ตามวัดต่างๆ บันไดขึ้นสู่วัดในพระพุทธศาสนา ภาพเรื่องราวเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธอีกมากมาย 2. พญานาคเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ คือสามารถแปลงกายได้ พญานาคมีอิทธิฤทธิ์และมีชีวิตใกล้กับคน พญานาคสามารถแปลงเป็นคนได้ เช่นคราวที่แปลงเป็นคนมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง กล่าวถึงนาคที่ชื่อถนชะที่แปลว่าเกิดบนบก จะเนรมิตกายได้เฉพาะบนบก และนาคชื่อชนสะ แปลว่าเกิดจากน้ำ จะเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ถึงแม้พญานาคจะเนรมิตกายเป็นอะไร แต่ในสภาวะ5อย่างนี้ จะต้องปรากฏเป็นงูใหญ่เหมือนเดิม คือ 1. ขณะลอกคราบ 2. ขณะสมสู่กันระหว่างนาคกับนาค 3. ขณะนอนหลับ 4. ขณะที่ขาดสติ และ 5. ตอนตายก็จะกลับร่างกลายเป็นงูใหญ่เหมือนเดิมครับ 3. พญานาคมีพิษร้าย สามารถทำอันตรายผู้อื่นได้ด้วยพิษถึง 64 ชนิด ซึ่งตามตำนานกล่าวว่า สัตว์จำพวกงู แมงป่อง ตะขาบ คางคก มด มีพิษได้ซึ่งก็ด้วยเหตุที่พญานาคคายพิษทิ้งไว้ แล้วพวกงูไปเลีย พวกที่มาถึงก่อนก็เอาไปมาก พวกที่มาถึงทีหลัง เช่น แมงป่อง มด จึงได้พิษน้อย และพญานาคต้องคายพิษทุก 15 วัน 4. พญานาคที่อาศัยอยู่ใต้ดิน หรือบาดาล คนโบราณเชื่อว่าเมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ ลึกลงไปใต้พื้นโลกนั้น ก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เช่นกัน ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่า ที่ที่นาคอยู่นั้นลึกลงไปใต้ดิน1 โยชน์หรือ 16 กิโลเมตร มีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ที่มีอยู่ถึง 7 ชั้น เรียงซ้อนๆกัน ชั้นสูงๆก็จะมีความสุขเหมือนอยู่บนสวรรค์เช่นกัน 5. พญานาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นๆได้ พญานาคนั้นสามารถแปลงกายแล้วผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้ เมื่อนาคตั้งท้องจะออกลูกเป็นไข่เหมือนงู มีทั้งเศียรเดียว 3 เศียร 5 เศียร และ 7 เศียร และสามารถขึ้นลงตั้งแต่ใต้บาดาลพื้นโลกจนถึงสวรรค์ได้ และในตำนานมักจะกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองสวรรค์ ที่จะแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ตามที่คิดตามสภาวะเหตุการณ์ที่จำเป็นนั้นๆ จากที่เรารับฟังกันมานะครับ จะเห็นได้ว่าพญานาคหรืองูใหญ่นั้น เป็นทั้งเอกลักษณ์ของความดีและความไม่ดี ซึ่งแล้วแต่ความเชื่อของท้องถิ่นนั้นๆ ตามคติของฮินดูนั้น พญานาคที่อาศัยอยู่ในสวรรค์ใต้น้ำ หรือพญาอนันตนาคราช ที่แปลงกายเป็นที่บรรทมของพระนารายณ์ที่พวกเราชาวอินเดียและคนไทยหรือคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างๆ นับถือเป็นเทพเจ้านั้น ก็เปรียบพญานาคนั้นเหมือนกับท้องน้ำทั้งหลายในจักรวาล พญานาคมีอิทธิฤทธิ์บันดาลให้ฝนตกหรือไม่ตกก็ได้ ตลอดจนสามารถแปลงกายเป็นเมฆฝนได้ พญานาคเป็นที่มาของแม่น้ำต่างๆ อันหมายถึงผู้รักษาพลังแห่งชีวิตทั้งหลาย และตามความเชื่อของชาวพุทธนั้น เทวดาแห่งน้ำก็คือวรุณและสาครที่ต่างก็เป็นจอมแห่งนาคราช นอกจากที่เกี่ยวข้องกับน้ำบนโลกแล้วเนี่ย นาคยังเกี่ยวข้องกับน้ำในสวรรค์อีกด้วยนะครับ คนโบราณเนี่ยเชื่อว่าสายรุ้งกับนาคเนี่ยเป็นอันเดียวกัน แต่ที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ข้างหนึ่งของรุ้งจะดูดน้ำจากพื้นโลกขึ้นไปข้างบนครับ เมื่อถึงจุดที่สูงสุดก็จะปล่อยน้ำลงมาเป็นน้ำฝนที่มีลำตัวของนาคเป็นท่อส่งนั่นเองครับ ในตำนานสิงหนวัดเนี่ยก็ได้มีกล่าวไว้ว่าเมื่อเจ้าเมืองสิงหนวัดอพยพผู้คนมาจากทางเหนือนะครับ พญานาคเนี่ยก็ได้แปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ให้ และขอให้เจ้าเมืองเนี่ยอยู่ในทศพิธราชธรรม พอตกกลางคืนพญานาคก็ขึ้นมาช่วยกันสร้างคูเมืองสี่ด้านให้ จนกลายเป็นเมืองนาคพันสิงหนวัดต่อมาเมื่อยกทัพไปปราบเมืองอื่นๆได้แล้ว และรวมดินแดนเข้าด้วยกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกะนาคราชครับ ที่พวกเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือปราสาทพนมรุ้งนะครับ จะมีคูเมืองที่เป็นสระน้ำสี่ด้าน รอบปราสาทจะมีพญานาคอยู่ด้วย ตามความเชื่อของคนสมัยโบราณ นาคจะมีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากน้ำ เช่นการสร้างศาสนสถานไม่ว่าจะเป็นอุโบสถ นาคที่ราวบันได จึงมีพญานาคซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยการสร้างกลางน้ำเพื่อให้ดูเหมือนว่าศาสนสถานนั้นลอยอยู่เหนือน้ำแต่ก็ไม่ต้องสร้างจริงๆ เพียงแต่มีสัญลักษณ์พญานาคไว้ เช่นที่ปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับ เรามาดูความเชื่อเรื่องพญานาคที่เกี่ยวข้องกับคนไทยกันบ้างนะครับ เรามักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับนาคได้เสมอ ในงานจิตรกรรม ประติมากรรม และหัตถกรรม นาคเป็นส่วนประกอบที่สำคัญทางสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะตามอาคารวัดต่างๆ หลังคาอาคารที่สร้างขึ้นสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ และสถาบันศาสนสถาน ตามคติที่ว่านาคยิ่งใหญ่คู่ควรกับสถาบันอันสูงส่ง เช่นนาคสะดุ้งที่ทอดลำตัวยาวตามบันได นาคลำยองที่ทำเป็นป้านลมหลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้ง นาคเบือน นาคจำลองและนาคทัน คันทวยรูปพญานาคนั่นเองครับ พญานาคกับตำนานในพระพุทธศาสนานั้น ตามตำนานเนี่ยพญานาคนั้นมีอยู่ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ ดังเช่นหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพิเศษแล้ว ได้เสด็จไปตามเมืองต่างๆ เพื่อแสดงธรรมเทศนา มีครั้งหนึ่งเสด็จออกจากร่มไม้อุปปาณิโครสไปยังร่มไม้จิกชื่อมุจลิน ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่7 วัน คราวเดียวกันนั้นมีฝนตกพรำๆประกอบไปด้วยลมหนาวตลอด7 วัน ได้มีพญานาคชื่อมุจลินเข้ามาวงด้วยขด7 รอบพร้อมกับแผ่พังพานปกพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะป้องกันฝนตกและลมมิให้ถูกพระวรกาย หลังจากฝนหายแล้วก็คลายขดออก แปลงกายเป็นมนุษย์มายืนเฝ้าที่เบื้องพระพักตร์ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า ด้วยความเชื่อดังกล่าวนั้นทำให้ชาวพุทธสร้างพระพุทธรูปปางนาคปก แต่มักจะสร้างแบบพระนั่งบนตัวพญานาค ซึ่งดูเหมือนว่าเอาพญานาคเป็นบัลลังก์เพื่อให้เกิดความสง่างาม และทำให้คิดว่าพญานาคคือผู้คุ้มครองพระศาสดา และยังมีความเชื่ออีกว่าพญานาคเป็นสะพานที่เชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโลกศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อที่ว่าพญานาคกับรุ้งเป็นอันเดียวกัน ก็คือสะพานเชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์นั่นเองครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็มาดูว่าความเชื่อเรื่องพญานาคในดินแดนต่างๆของไทยเรานั้นเป็นยังไงกันบ้าง เราก็มาเริ่มต้นที่ภาคเหนือกันเลยครับ ภาคเหนือเนี่ยมีตำนานเกี่ยวกับพญานาคอยู่เช่นกันครับ ดังในตำนานสิงหนวัดซึ่งเป็นตำนานเก่าแก่ของทางภาคเหนือเองเนี่ย เมื่อเจ้าเมืองสิงหนวัดอพยพคนมาจากทางเหนือ พญานาคก็แปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรม พอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองเป็นเมืองนาคพันสิงหนวัด ต่อมาก็ได้ยกทัพไปปราบเมืองต่างๆจนสำเร็จ และรวบรวมดินแดนเข้ามาด้วยกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกะนคร ต้นวงของพญามังรายผู้ก่อกำเนิดอาณาจักรล้านนาอันยิ่งใหญ่นั่นเองครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นาคล้วนมีส่วนร่วมในตำนานอย่างชัดเจนครับ เช่นผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงเชื่อว่า แม่น้ำโขงเกิดจากการแถตัวของพญานาค นอกจากนี้ยังรวมถึงบั้งไฟพญานาค โดยมีตำนานว่าในวันออกพรรษา หรือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พญานาคแห่งแม่น้ำโขงต่างชื่นชมยินดีกัน จึงจุดบั้งไฟถวายการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้า จนกลายเป็นประเพณีทุกปี และเนื่องจากเชื่อว่าพญานาคเป็นเจ้าบาดาล เป็นผู้ให้กำเนิดน้ำ ดังนั้นเมื่อชาวนาจะทำพิธีแรกไถนา จึงต้องดูวันเดือนปี และทิศที่จะบ่ายหน้าควายเพื่อไม่ให้ควายลากไถไปในทิศที่ทวนเกล็ดนาค ไม่อย่างนั้นการทำนาจะเกิดอุปสรรคต่างๆขึ้น และสำหรับลูกไฟแดงอมชมพูที่พุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงสู่ท้องฟ้าในวันออกพรรษา ที่บริเวณเขตอำเภอโพนพิสัย ที่เห็นจนชินและเรียกสิ่งนี้ว่าบั้งไฟพญานาค เพราะลูกไฟที่ว่านี้จะเป็นลูกไฟสีแดงอมชมพู ไม่มีเสียง ไม่มีควัน ไม่มีเปลว ขึ้นตรงไม่โค้งและตกลงมาเหมือนลูกไฟทั่วไป จะดับกลางอากาศสังเกตได้ง่ายๆจากลูกไฟทั่วไป จะเกิดขึ้นในเขตตั้งแต่บริเวณค่ายตชด.วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ ท่าวัดหลวง ตำบลวัดหลวงเลื่อยลงไปจนถึงเขตบ้านน้ำเปกิ่ง อำเภอรัตนวาปี แต่ก่อนจะเห็นเกิดขึ้นเฉพาะท่าน้ำวัดหลวง วัดจุมพล วัดไทย และท่าน้ำวัดจอมนาง อำเภอโพนพิสัย แต่ทุกวันนี้จะเห็นเกิดที่บ้านน้ำเป บ้านท่าม่วง ตาลชุม ปากคาด และแก่งอาหง พวกเราจะสังเกตได้ว่าลูกไฟเนี้ยหากขึ้นกลางโขงจะเบนเข้าหาฝั่ง หากขึ้นฝั่งจะเบนออกกลางโขง ลูกไฟเนี้ยจะขึ้นเฉพาะวันออกพรรษาเท่านั้น แต่ถ้าหากวันพระไทยไม่ตรงกับวันขึ้น15ค่ำของลาว ลูกไฟนี้ก็จะไม่ขึ้น แต่หากปีไหนที่วันออกพรรษาตรงกันทั้งไทยและลาวแล้วเนี่ย ลูกไฟนี้จะขึ้นมากเป็นพิเศษ นอกจากนี้มีความเชื่อกันว่าที่เขตอำเภอโพนพิสัย มีเมืองบาดาลอยู่ใต้พื้นดิน และเป็นทางออกสู่เมืองมนุษย์ เรียกว่าเป็นเมืองด่านหน้าจึงมีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นเป็นประจำที่นี่ ส่วนเมืองหลวงนั้นอยู่ที่แก่งอาหง อำเภอบึงกาฬ ที่กล่าวเช่นนั้นเพราะที่แก่งอาหง เมื่อหน้าแล้งจะมีสะดือแม่น้ำโขง ตลอดความยาวของแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านหลายประเทศ ตรงที่ลึกที่สุดก็อยู่ที่แก่งอาหงนี่เองครับ นับว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับ และเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงที่แท้จริงเลย เพราะลูกไฟประหลาดที่เรียกว่าบั้งไฟพญานาคนี้ เกิดขึ้นเฉพาะในเขตจังหวัดหนองคายเท่านั้นครับ ตามแนวแม่น้ำโขง ไม่มีขึ้นที่อื่นแม้จะอยู่ตามริมแม่น้ำโขงเช่นกัน จึงนับได้ว่าหนองคายกับเวียงจันทน์เนี่ย สมัยก่อนนั้นการปกครองและการสร้างเมืองโดยพญานาค จึงได้รับอิทธิพลนี้เช่นกันครับ ถึงแม้ว่าจะถูกแยกการปกครอง และแยกประเทศออกจากกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วทางภูมิศาสตร์ก็เป็นพื้นที่เดียวกัน ตำนานประเพณีต่างๆของคนแถบลุ่มแม่น้ำโขงจะเกี่ยวข้องกันกับพญานาคกันทั้งนั้น เพราะพญานาคหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตร และความเป็นอยู่ของมนุษย์นั่นเองครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็เพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับพญานาค ว่ามีความเป็นมาอย่างไรและสำคัญอย่างไรกับเมืองหนองคายและเวียงจันทน์ครับ ทำไมบั้งไฟพญานาคจึงได้เกิดขึ้นเฉพาะเขตจังหวัดหนองคายเท่านั้น และที่สำคัญนะครับ จะเกิดขึ้นเฉพาะวันขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกันระหว่างไทยลาว หากปีไหน 8 2 หน บั้งไฟพญานาคก็จะเลื่อนไปขึ้นในวันพระลาวครับ เป็นเรื่องที่ท้าทายให้มาดูความมหัศจรรย์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงจริงๆครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางช่อง The Story ได้รวบรวมมาให้ฟังกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย